ภาคกลางที่พระนครศรีอยุธยากันบ้างค่ะที่นี่อยู่กับน้ำท่วมขังมานานแรมเดือนชาวบ้านเดือดร้อนหนักวันนี้ทีมข่าวลงพื้นที่ไปสำรวจค่ะ ไปดูที่หมู่ 1 ตำบลบ้านกุ่มอำเภอบางบาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยาจุดนี้น้ำท่วมมาเป็นเดือนคุณผู้ชมเดือดร้อนกันหนักนะคะถึงแม้ว่าระดับน้ำลดลงมาประมาณ1เมตรแต่ว่าบ้านเรือนยังคงถูกน้ำท่วมขังบางคนต้องมาอาศัยอยู่ริมถนนพื้นที่สูงการเข้าออกบ้านมันลำบากมากๆคุณป้าบุญเตือนอายุ68ปีพาทีมข่าวนั่งเรือไปดูบ้านตอนนี้น้ำยังท่วมถึงเข่าจุดที่แห้งมีแต่โคลนหนาเต็มไปหมดป้าบอกว่าปีนี้หนักและนานที่สุดรอน้ำลดก็จะมาล้างบ้านไม่มีเงินจะไปจ้างคนมาล้างค่ะค่าล้างบ้านเนี่ยหลังหนึ่งไม่ต่ำกว่า 3,000 บาทขณะที่หลายหน่วยงานพยายามเร่งเข้าให้ความช่วยเหลือชาวบ้านก็คือทางดร.ชูชีพตรีโภคาเลขานุการในองค์พลตรีหม่อมเจ้าจุลเจิมยุคนเจ้าของตลาดน้ำอโยธยาไปแจกน้ำดื่มให้กับชาวบ้านที่อพยพมาอยู่บริเวณวัดปราสาททองตำบลไทรน้อยอำเภอบางบาลและบริเวณอบต.สวนพริกพร้อมพูดคุยรับฟังปัญหาจากพี่น้องประชาชนเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้ผ่านพ้นความทุกข์ครั้งนี้ไปได้โดยเร็วค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ